เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ซดกันโล่งๆคอเลยครับ มีความหวานของกระดูกหมูอ่อนนะครับ เมนูซี่โครงอ่อนตุ๋นเห็ดหอมครับ เริ่มกันเลยครับ ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ น้ำเดือดปุ๊บก็ตามด้วยซี่โครงหมูอ่อนลงไปเลยนะครับ แล้วก็หมั่นช้อนฟองหน่อยนะครับ น้ำของเราก็จะได้ใสน่าทานครับ ตามต่อด้วยรากผักชีลงไปครับ เมื่อเคี่ยวจนเปื่อยแล้วนะ แล้วก็หอมแดงกับกระเทียมครับ ซีอิ๊วขาวครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ แล้วก็เกลือครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ใส่หัวไชเท้าลงไปครับ นี่แหละครับ เพิ่มความหวาน เห็ดหอมสดก็ใส่ลงไปด้วยเลยครับ แล้วก็ปิดฝาอบไว้ประมาณ สี่สิบ นาทีเปิดมาก็น่ากินแล้วครับ เหยาะพริกไทยป่นลงไปโรยด้วยผักชีซอยนะครับ เสร็จแล้วครับเมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้อในวันนี้ครับ